สวัสดีครับ ผม Siriphot Songwisit นะครับ วันนี้เราก็มาทำการ แก้ไขนะครับ คือซ่อมเครื่องทำน้ำร้อนของ STIEBEL ELTRON นะครับ คือขนาดเครื่องก็ คือเครื่องตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ นะครับเปิดฝาครอบออกมา <coughs> นะครับ ขนาด เก้าพันเก้าร้อย วัตต์นะฮะ อาการก็คือเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ว่า <coughs> การทำงานของตัวเครื่องนะครับ ตอนเราเปิดน้ำร้อน พอเปิดน้ำเย็นนะครับ เครื่องจะ เครื่องจะติดดับติดดับตลอดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ อันนี้คือวงจรภายในนะครับ อาการเมื่อกี้เหมือนกับเป็น pressure แรงดันน้ำจะมีปัญหา นะฮะ จากการตรวจเช็คนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านของวาล์ว น้ำ แรงดันน้ำตรงหัว Mix นะครับ ของท่อน้ำเย็นน่าจะไหลย้อนกลับเข้ามาที่ ตัวของตัววาล์วน้ำร้อนนะฮะทำให้แรงดันตกแล้วก็ทำให้สวิตช์ pressure switch ตัดนะครับ เพราะว่าเรามา test ที่ตัวของฝักบัวแล้วปกตินะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นของตัววาล์วน้ำตรงนี้มากกว่า